ครับถึงเวลาสําหรับทุเรียนเลเวอร์แล้วแน่นอนนะครับว่างานเทศกาลผลไม้เนี่ยจะขาดทุเรียนไปไม่ได้ <c oughs> เดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมไปเลือกซื้อทุเรียนของภาคอีสานกันนะครับในงานทุเรียนทุ่งกุลาครั้งที่2ที่จังหวัดยะโสธรครับเขาจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวเพื่อเป็นการตอกย้ําความสําเร็จแล้วก็ยกระดับทุเรียนจากดินแดนทุ่งกุลาร้องไห้ให้เป็นสินค้าคุณภาพระดับพรีเมียมครับ ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับภายในงานนี้เขาก็จัดขึ้นที่บ้านสวนเพิ่มสุขคราฟฟาร์มสเตย์ที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับงานเนี่ยคึกคักทีเดียวนะครับไฮไลท์สำคัญของงานเนี่ยก็คือการส่งมอบทุเรียนทุ่งกุลาล็อตแรกของฤดูกาลให้กับลูกค้าที่สั่งจองไว้ล่วงหน้าจากสวนทรายทองของนายทรงสิทธิ์พจชนะชัยเกษตรกรผู้บุกเบิกแล้วก็เป็นเจ้าของสวนทุเรียนคุณภาพในพื้นที่ โดยในปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าผลผลิตทุเรียนทุ่งกุลาได้รับความนิยมสูงมากมีลูกค้าเก่าจากปีที่แล้วติดต่อเข้ามาจองกันตั้งแต่ต้นฤดูกาลแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในรสชาติและก็คุณภาพที่เป็นเอกลักษณ์ครับภายในงานก็ยังมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์แปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทุเรียนทุ่งกุลาอย่างครบวงจรนะครับอย่างเช่นอะไรบ้างนี่เมืม่อสักครู่นี้เป็นเค้กทุเรียนนะครับมีโดนัททุเรียนด้วยแล้วก็มีนมสดทุเรียน ใครที่เป็นรเยนเลเวอร์ต้องไปติดตามนะครับรวมถึงยังมีการนําผลผลิตอะโวคาโดจากสวนในพื้นที่อําเภอมหาชนะชัยซึ่งเป็นผลผล้้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพมาสร้างการรับรู้ในพื้นที่ก็มีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากเลยครับนี่ท่านผู้ว่านะครับผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรน,น,า,นายชาญชัยศรศรีวิชัย บอกว่าทุเรียนทุ่งกุลาร้องไห้เนะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นก็คือรสชาติหวานนุ่มเนื้อสัมผัสแน่นเนียนแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆไม่ฉุนเป็นผลมาจากความอุดมสมบูรณ์ของแร่ธาตุในดินแดนทุ่งกุลาโดยเฉพาะเลยโดยพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ก็ได้มีการนําทุเรียนภูเขาไฟมาปลูกในพื้นที่และมีการพัฒนาสายพันธุ์ให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีครับ ใครที่สนใจอยากจะลิ้มรสลองรสชาติของทุเรียนทุ่งกุลานะครับสามารถสั่งซื้อทุเรียนทุ่งกุลาคุณภาพพรีเมียมได้โดยตรงนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ตอนนี้ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้ว0813904091อย้ำอีกหนึ่งรอด0813904091ครับ